สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ โอ้โห รถมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยยี่ห้านะฮะ แอล อี ดี นะฮะ ร้อยยี่ห้า ไอ แอล อี ดี นะฮะ บิดแล้ววอดนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ ไปเติมปั๊มหลอดหรือเปล่า ไปเติมน้ำมันสกปรกนะฮะ สวกกระปวกนะฮะ หรือว่าอายุการใช้งานของหัวฉีดมันหมดแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเริ่มตันนะฮะ ตัวนี้เป็นน้ำมันเติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะฮะ เข้าไปชมคลิปกันเลย ฟาบ ก็ตัวนี้ลดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะฮะ ตีไปสักสี่หมื่นนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็กรองอากาศเปลี่ยนแล้วนะฮะ หัวเทียนเปลี่ยนแล้วไม่หายนะฮะ กรองน้ำมันเบนซินนะฮะ กรองน้ำมันแก๊สโซฮอล์นี่แหละ กับหัวฉีดนะฮะ สองส่วน ถ้าเราเปลี่ยนนะฮะ เราก็อาจจะแก้ปัญหาได้นะฮะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไปเติมปั๊มหลอดนะฮะ ที่มีขี้ตะกันนะฮะ มันอาจจะมีผงเศษสนิมนะฮะ เล็ดลอดจากกองเบนซินเราไปได้ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ก็คือถังสองร้อยลิตรแล้วนี่แหละ ที่พ่อค้าที่ขายน้ำมันปั๊มหลอดอ่ะ คือถังสองร้อยลิตรที่เป็นโซล่านะฮะ ดีเซลอ่ะ ก็เอาเวลาน้ำมันหมดจริงๆอ่ะ เอาถังดีเซลอ่ะ ไปใส่เบนซินนะฮะ ไปใส่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า คือไอ้น้ำมันมันหมดถังก็จริงอ่ะ แต่น้ำมันดีเซลที่เหลือก้นถังนะฮะ มันก็ยังเป็นอนูนะฮะ เป็นโมเลกุลผสมกับแก๊สโซฮอล์ให้เราเติมอ่ะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราที่รถเราจะสะดุดนะฮะ ถ้าเป็นรถ อ่า ตัวเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่านะฮะ เป็นตัวคาร์บูเรเตอร์เนี่ย เขาจะเปิดที่ห้องลูกลอยนะฮะ เปิดห้องลูกลอยแล้วก็เอาน้ำมันออกได้ แต่ถ้าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะฮะ มันเปิดไม่ได้นะฮะ มันไปตันที่หัวฉีดนะฮะ อันนี้ติดนะฮะ หัวฉีดที่ผมแกะมาเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวให้ดูกันจะๆนะฮะ เดี๋ยว แสงอยู่ไหน แสง หิวแสงซะด้วย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะขูดให้ดูนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ นี่ ความสวกกระปวกของมันนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้รถบิดแล้ววอดบิดแล้ววอดนะฮะ บิดแล้ววอด วอด วอดบิดแล้วไม่ติดมือนะฮะ หัวฉีดทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะส่วนหนึ่ง อันนี้แกะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปเข้าไปดูวิธีถอดนะฮะ หัวฉีดเวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี นะฮะโอ้โห L แอล ดี ดี L ช่างดีเหลือเกิน นะฮะ ก็ คือหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะมันทำไมเป็น เป็นที่หัวฉีดหัวฉีดตัวนี้ราคาประมาณหกร้อยเจ็ดสิบมั้งฮะ แปดหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะแถวแถวนั้นอ่ะ แล้วจะคุ้มไหมนะฮะที่จะเปลี่ยนหัวฉีดนะฮะ ไคฮินหรือเปล่า หรือมิคุนิ อ่านไม่ออกอ่ะไคฮินฮะ โอ้ยไคฮินคาบูเหลี่ยม นี่ไคฮินซะด้วย คาบูเหลี่ยมนะฮะ คาบูกลมก็แรงนะคาบูเหลี่ยมโอ้โหวิกเตอร์ เค อาร์ นะฮะโอ้โห ไคฮินนี่ตัวปราบเลยฮะ คริสต์มาสวิไลโรจน์นะฮะดิเลกอาชาวงศ์ ปีชาวงศ์สว่างอรุณ <laughs> นักแข่งในตำนานนะฮะไคฮิน คือมันแพงก็จริงอ่ะ แต่ถ้ามันต้องสงสัยอ่ะมันบิดแล้ววอดอ่ะคุณก็ต้องเป็นพ่อบุญทุ่มอ่ะ นะฮะเนี่ยขี้ตะกันเต็มหมดอ่ะ แล้วใครมาล้างหัวฉีดอ่ะ ล้างได้นะ เออฝนเหล็กแหลมๆมาจิ้มทีละรูสองรู มาจิ้ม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  อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี อี ดี เอ็ม ป่ะ เป็น ซี เอ็น ซี ที่ใช้ ใช้ อี ดี เอ็ม อ่ะใช้ระบบไอตัว หรือเป็นพลาสมารูมันจี๊ดเดียวเองอ่ะ นะฮะมันมันไม่มีสว่านไหนที่ทำได้หรอก มันต้องเป็น ซี เอ็น ซี ที่ระบบ ทำให้มัน ทะลุเป็นรูแบบระดับไมโครนะฮะ นาโนอะไรพวกนี้โหนาโนคงจะยากไปไมโครแล้วกันเอ้า เนี่ยสกปรกมากเลย ก็ลองแก้ไขตรงนี้ดูนะฮะหัวฉีด สามหมื่นแปดสี่หมื่นก็ ถ้าพบปัญหาแล้วแก้ไม่จบวอดอยู่ก็หัวฉีดแล้วฮะจุดจบ แล้วถ้าไม่จบอีกทีนึงก็ นะฮะ remap นะฮะลบ ลบกล่องข้อมูล นะฮะแล้วก็ เขาเรียกอะไรเปลี่ยนค่า ผมเรียก เปลี่ยนโหมดนะฮะ ก็คงเปลี่ยนโหมดมันก็คงไม่ใช่ปัญหานะฮะรถมันยังไม่ถึงแปดหมื่น นะฮะแปดหมื่นโล เพราะว่ามันยังไม่รวนขนาดนั้นนะฮะ จะให้ remap เปลี่ยนโหมดมันก็ไม่ใช่ หัวฉีดนะฮะ ถ้าไปเติมน้ำมันปั๊มหลอดบ่อยๆก็หัวฉีด นะฮะ เป็นปัญหานะฮะอุดตัน ต้องเปลี่ยนนะฮะแก้ไม่จบหรอก ล้างยังไงก็ให้ล้างให้เก่งเถอะ โหรูตีดหนึ่ง ไมโครนาโนวันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปแก้ปัญหาอธิบายปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ ใช้หินในตำนานซะด้วย